เดี๋ยวเดี๋ยวยืมก่อนเอาลูกเดียวก่อน หาเงินก่อน
วันนี้มาสู่ อี พี สี่ ครับ ตามล่าหาความฝัน วันนี้ได้รับโอกาสลงกับทีมอุดร เอฟ ซี ชุดใหญ่ ฮะ หนุ่ม
ซื้อเหนียวไอ้เหนียวบอกหรือว่า
หนุ่มหนุ่ม
น้อยหนึ่ง พี่นมเดี๋ยวผมมันพี่นมผมยืม
วันนี้ผู้รักษาประตูมาสามคน
ต่อเรื่องเลยสองคนคนสองคนทั้ง ยืดเฉยๆอันนี้แค่ยืดเฉยๆไกลหนึ่งไกลหนึ่งกล้าไปเอาให้กล้าไปเอาให้กล้าไปเอาบอลเลยบ๊อบบ๊อบเอาบอลเลย พอแล้วประตูยืนประตูประตู ทีมครับทีมประตูผมครับประตูเด็กมห้าครับผมโอเคไปที่เหลือเดี๋ยวรอทีมใหญ่ก่อนทีมช่วยนั้นค่อยลงอีกครั้งนึงไปไปเลยครับ ดำไปยืนหน้าพี่ดำไปเลยครับ เอาเยี่ยมก็ได้เยี่ยมก็ได้
ทีม ยู สิบเก้า ใส่เสื้อสีดำครับ ส่วนอุดรธานี เอฟ ซี ชุดใหญ่ใส่เสื้อสีแสด วันนี้ลงสามควอเตอร์
โอ้ที่แรกว่ามันจะยิงสองสอง เปิดเปิด
<laughs>
ทิวเป็นไงเหงื่อเต็มเลย
ไปไปนั่งไหนก็ได้หลานนั่งนั่งนั่งอยู่ไหนดีว่ากินน้ำนั่ง
นั่งเลยนั่งเลย
ไป
นั่งนั่งแถวนี้
เขาฝากให้ชานุ่นขึ้นหนาตามฟังอาจารย์เลยนะโตฉากตัวออกเลยครับ เวลาพ่อฉากตัวปุ๊บเขาก็จะกระจายออกไปชานุ่นก็มีวิธีการคือจะแทงช่องแบบเรียบหรือยกข้าม เพราะเข้าใจที่แบบฝึกอาจารย์บอกที่ถอยหลังพ่อปุ๊บตัวถอยหลังฉากตัวบึ้งชานุ่นก็จะมีช่องข้ามก็วิ่งตามตึ๊กมีความเร็วอยู่แล้ว คือยังไงได้บอลปุ๊บถ้าชานุ่นได้บอลปุ๊บถอยหลัง ถอยหลังพ่อจินตนาการเราว่าเขาช่องปัก หรือเปิดพื้นที่เต็มไล่เลย เพราะอะไรว่าไล่ยืนอย่างเช่นหลังเขายืนซี่ตัวเห็นป่ะครับตัวยืนระหว่างตัวคีบอยู่นี่เป็นป่ะครับตัวระหว่างตัวคีบอยู่นี่ครับข้อตัวคีบอยู่นี่ปุ๊บเป็นป่ะเวลาชาต้นในบอลปุ๊บตัวทางออกทั้งสองคน เพราะถ้าบ่ทางออกทั้งสองคนชาต้นสีไม่มีสามารถเลือกที่จะส่งได้ แสดงว่าตอนนี้ปัญหาแรกคือความสามารถตัวเรามันน้อยกว่าเขาแสดงว่าเราต้องมีวิธีการเล่นกับเขาว่าวิธีการเล่นเราต้องเล่นแบบไหน เข้าใจป่ะครับพัฒนาเทสให้มันได้ตามที่อาจารย์บอก คือเราจะต้องใช้ความเร็วสู้ ถ้าต้นแท่งไปไล่เลย นะครับแรงแข่งเพราะถ้าต้นทักษะจิตดีกว่านะครับน่าจะดีกว่าด้านตัง ตังไว้ยืนกลาง ก็เกิดเป็นได้ ใช่ละ เพราะว่าแทรกซ้อนไปเลยสมองเบลอแล้ว
บอสคืออันนั้นมันอันนั้นบ่
เอาสิยังเป็นคลาสสิกอยู่
บาดไหม มันเดินเดินนะ มาแล้ว
เป็นคลาสสิกกับตัง
บ่
ยังเป็นตัง
คือกับลูก
กลาง
สไลด์ลงลูก
เอ่อ ซอสเซนเตอร์ฟูสอสอเซนเตอร์ได้ไหมเนี่ย
ไงเนาะ
เนาะเซนเตอร์ดีกว่าลองหรือจังไหนหรือยังบักบักอันนี้อยู่
ติงอยู่
บักแล่นอยู่พลาดตลอดเลยสามลูกเลยพลาด มาได้ที่เศร้าพลาดเลย พลาดเป็นอาจิต
แข้งขวาแม่งหลุดเลยเมื่อกี้
คือคือปัญหาของตัวคือตัวอ่านเกมบ่ออก
ยาวเลย ขวาโอ้โห
แล่นคือคิดว่าเขาจะจ่ายแต่มึงต้องคิดว่า
ตัวไปยืนไม่ผิดตัว
เขาจะจ่ายไปที่ไหน
ตัวไม่ยืนไม่ที่
ถ้าหูอยู่ว่าเขาจ่ายพ่อเขาจ่ายปุ๊บเองเข้าน่ะเวลามึงเข้าไปปุ๊บมึงก็ปวดตัวครับ
ตีว่ะ แต่ว่าเขาวันนะ
เขาจ่ายปุ๊บก็ต้องมองว่าเขาจะยิงมุมไหนเขาจับตีนขวาแสดงว่าเขาต้องปั่นพอที่ปั่นเวลาเขาจะยิงกันบ่มันไก่เฮ็ดจังไดครับ ขยับบล็อก แค่ขยับปิดทิศทางคือเขายิงประตูไปเลยถูกต้องป่ะครับแต่นี่ปัญหาคือพอเขาจับปั๊บ เองวิ่งเข้าไปเขาวิ่งเข้าไปเขาก็ป้ายนะครับเขาก็หลุดตัวครับคือจังหวะลูกหนึ่ง เขาเนี่ยจับบอลแม่นบ่สิวิ่งเข้าไปอย่างในเมื่อ เขาต้องแทงไปหน้าประตู เองจะต้องสั่งคนที่อยู่ ใกล้บอลให้ เข้าไปหา ตอนนี้ปัญหาคือ เองไม่ใช้สัญญาณ เสียงคุยกัน มันต้องกล้าสั่งเลยครับระบบประตูสั่งหลัง หลังสั่งกลางกลางมันต้องสั่งหน้าดิวิธีการเล่น การเล่นเป็นทีม นะครับฉันฝากด้วยวิธีการด้วยครับ นะฉันปรับไมเดอร์แบ็คขวาเป็นแซง นะครับ เซนเตอร์สองตัวเป็นสอกับซอด นะแล้ว แบ็กซ้าย แบ็กซ้ายเออยังยังเป็นอยู่แบ็กซ้ายแล้วก็ กลางรับกลางรับเป็นชิวของตัว ชิวว่ายืนกลางรับตัวนี้ เออ ก่อนมันบ่ได้ใครเป็นกลางรับมันมันบ่แลน เออ
ยอมรับอีกต่างหากเลย
ประตูวะ
ฮะ
กลางเอาเอามายืนมายืนกลางเอาให้ให้โอกาสยืนกลางครับตังก่อนเดี๋ยวพากาสิก่อนเมื่อยมายืนตรงนี้ เอาจะว่ากลางสองตัวนี้คือไฟหนีเล่ระหว่างกลาง หน้าตั้มเป็นเป็นชานนท์ นะครับแล้วก็ด้านข้างเป็นเป็น มาวินกับอ่า กับกาดก่อน อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพราะว่าเป็นยัง บอลอาชีพ อ่าอาจารย์ก็อยากเอาลงอยู่ดอกแต่บางเที่ยวพ่อพ่อพ่อเข้าใจเชฟนะมันมันก็สิรุดลุยเลยเพราะว่าเชฟมันต้องรักษาเชฟด้วยความเข้าใจ นะนะครับฝากอาจารย์ฝากไว้คือคุณจะต้องรักษาเชฟได้เพราะคุณต้องเล่นกับบอลอาชีพ แสดงว่าถ้าตัวเองเล่นตามใจมันก็หลุดตลอด ฉะนั้นอย่างน้อยๆเรารักษาเชฟไว้อย่างน้อยๆเขาก็ยิงประตูยาก แต่ไม่ใช่ว่าเขายิงไม่ได้นะเพราะว่าความสามารถตัวเขาเยอะอยู่แล้วฉะนั้นเรา
เออยูสิบเก้านี่มีแต่คน คือสัจจาเด้ เพราะว่าเป็นสัจจาเนี่ย เบอร์ซี่นะ
นี่ก็วันนี้ลงทีมอื่นเขาก็หยุด
แข่งวันเสาร์
ไปความซ้อม
อืม ก็ลงทีมมานี่ก็ ตัดตัวตัดหยังกันกันวันเสาร์ก็มีสิบเอ็ดตัวแล้ว
ลงมาแล้ว
หลังจากที่การแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนแห่งชาติไทยแลนด์ยูธลีก สองพันสิบเก้า ผ่านไปได้สามแมตช์ ทีมยักษ์แสดจูเนียร์อุดรธานี เอฟ ซี ชุด ยู สิบเก้า ลงสนามไปสามครั้ง ชนะหนึ่งครั้ง แพ้ไปสอง มีเพียงสามคะแนน อยู่ในอันดับเจ็ดของตารางคะแนน <coughs> ซึ่งสัปดาห์นี้ จะได้เดินทางไปเยือน ทีมสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งลงสนามมาแล้วสามครั้งเหมือนกัน ชนะสอง เสมอหนึ่ง มีเจ็ดคะแนน อยู่อันดับสองของตารางคะแนน แมตช์นี้จึงเป็นแมตช์ที่ ค่อนข้างหนักสำหรับ ทีมยักษ์แสดจูเนียร์ จะเดินทางไปเยือนทีมหัวตาราง ซึ่งไม่เคยพ่ายแพ้ให้แก่ทีมใดเลย แต่ณเวลานี้ ทีมอุดรธานี เอฟ ซี ชุด ยู สิบเก้า ค่อนข้างที่จะ ลงตัว ได้ สิบเอ็ด คนแรก ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้ว และมีดาวรุ่งปรากฏขึ้นมาฉายแววอีกหลายคน ที่เห็นเด่นชัดในสามแมตช์แรกนี่ก็คือ หมายเลขเก้าชานนท์พาแสง ซึ่งทำแฮตทริกไป ในแมตช์ที่ผ่านมา แมตช์ที่เปิดบ้านชนะทีมสมาคมกีฬาจังหวัดเลยด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ ซึ่งชานนท์ทำแฮตทริก ตอนนี้ ชานนท์จึงเป็น ดาวรุ่งดวงใหม่ที่ พร้อมที่เข้าสู่ทีมชุดใหญ่ของอุดรธานี เอฟ ซี ส่วนน่าจับตามองอีกหลายๆคนอย่างเช่น เจ้าซอสกฤษดาศรีคุณ กองหลังจากโรงเรียนพันดอนวิทยาซึ่งอยู่ม หก แค่นั้นเอง ซึ่งได้จับคู่ เล่นกับรุ่นพี่อย่างเจ้าบอลกัปตันทีมปีที่แล้ว ซึ่งได้เข้าขากันอย่างดี เจ้าบอลณรงค์ฤทธิ์เหลาลาด กับ กัปตันทีมของ ยู สิบเก้า เมื่อปีที่แล้ว ปัจจุบันเรียนอยู่ที่สพล ตอนนี้ได้รับฉายาจาก แฟนบอลทั้งสนามว่า สัจจาสองเพราะสวมหมายเลขสี่เหมือนสัจจาแสงสุวรรณทีมชุดใหญ่ของอุดรธานี เอฟ ซี เจ้าซอสจึงเป็นอีกความหวังหนึ่งที่จะขึ้นมาเป็นเซนเตอร์คู่กับเจ้าบอล เจ้าซอสกฤษดาศรีคุณ ทำผลงานให้กับทีมพันดอนวิทยาปีนี้ ได้รองแชมป์ประเทศไทยที่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามอง เดินทางมารับบรรดานักฟุตบอล ที่สปล.อุดรธานีครับก่อนเดินทางสู่หนองบัวลำพู นำหน้านำหน้าโดยตูมตาม สัจจาสอง
ดูนะครับ
อืม อ่า
เอาเลยครับ
อ่า เอา ใน YouTube เนาะ ผู้พาตามล่าหาความฝันสู่ความสำเร็จ
เส้นทาง
อืม
เดินตามทาง
โอ้ยยางไหม น้ำย้อยปกๆอยู่เว้ย
มาทั้งโค้งเด้อ
ยากแต่ว่า คนยางนั่นไหม
นะครับเอาเพื่อน ความอยากไม่ลง
ฮะ
สามเหลืองสามเหลือง
สามเหลืองเนี่ยตามระเบียบ
กินตายแล้วนี่ ซอว่าซอยกูเนาะ
ตายสอง
ซอว่าซอยกู สารหล่อให้แล้วนะ
มันจะชุดละหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเอาชุดสองชุด
มีแต่บักแข็งๆโว้
ตอนนี้มาพักทานอาหาร เที่ยงก่อนเข้าสนามครับ
แต่ว่าแต่ว่ามีที่